แอบดูนะคะเพจสีสันนราธิวาสไปพลางๆด้วยนะคะ ท่านต่อจากนี้ค่ะท่านเราจะขอเริ่มต้นบรรยากาศของการแถลงข่าว ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่รังสรรค์ให้งานครั้งนี้เกิดขึ้นอย่าง
ที่โครงการปั่นเทิดพระเกียรติในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ประกอบกับในส่วน
สู่ระหว่างประเทศให้กลับมาคึกคักเช่นเดิมนะครับโดยให้
หลายคน สร้างชื่อเสียง ในการ
เกียรติมิตรภาพไทยมาเลเซียในครั้งนี้ครับคณะผู้ร่วมแถลง
ปีเราก็จุดกิจกรรมนะครับก่อนหน้านี้เราก็เคยมีกิจกรรมนะครับ
ไปช่องทางพิเศษ ไม่ต้องไปตามปกติ
ถือว่าเป็นที่โชคดีของพี่น้องประชาชนในอำเภอสุไหงโกลกย้ำ
นะครับได้สนับสนุนงบประมาณให้กับจังหวัดนราธิวาสโดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนราธิวาส การกีฬาแห่งประเทศไทยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา ชมรมจักรยานสุขภาพนราธิวาสและภาคีเครือข่ายครับ ได้ร่วมกันในการที่จะดำเนินโครงการ ปั่นเทิดพระเกียรติมิตรภาพไทยมาเลเซียขึ้นนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งที่มาที่ไปเนี่ย สืบเนื่องจากว่า ใน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลมีนโยบายเปิด ด่านชายแดนเปิดประเทศนะครับก็มองว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้กีฬานำพาสู่การที่จะเชื่อมโยงของการที่จะให้ระหว่างสองประเทศเนี่ยได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับจึงได้มีแนวทางของการจัดกิจกรรมโครงการปั่นจักรยานขึ้นแล้วก็มองว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็เป็นเดือนแห่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเพราะนั้นก็เลยมองว่างั้นเป็นโครงการ ปั่นเทิดพระเกียรติมิตรภาพประเทศไทยและมาเลเซียนะครับซึ่งก็เป็นการที่จะ ทำให้ โครงการดังกล่าวเนี่ยได้แสดงออกถึง การจงรักภักดีนะครับต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานะครับและก็รวมถึงเป็นการสร้างมิตรภาพระหว่างประเทศไทยมาเลเซียซึ่งปิดด่านมานานพอสมควรจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นและรวมถึงเป็นการที่จะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับให้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยมี ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับนักปั่นจากภูมิภาคและก็จากจังหวัดต่างๆเนี่ยมากันมากมายเลยนะครับเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าได้รับการประสานงานจากท่านอุปนายกสุไรมานนะครับได้ เชื่อมโยงของการ มีภาคีเครือข่ายพี่น้องชาวจักรยานก็ได้มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นในอำเภอสุไหงโกลกเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นที่พักร้านอาหารหรือร้าน จำหน่ายสินค้าต่างๆก็น่าจะเป็นการเสริมสร้างรายได้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกและก็อำเภอใกล้เคียงกันก็อยากจะ เชิญชวนนะครับได้มาร่วมเป็นเจ้าบ้านเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับนะครับ ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม ทั้งในประเทศและก็ทั้งประเทศมาเลเซียนะครับในการจัดกิจกรรมครั้งนี้และก็สิ่งที่สำคัญก็คือความร่วมมือของจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ความร่วมมือของประเทศมาเลเซียที่ส่งเสริมสนับสนุนให้โครงการครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็ต้องขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนจริงๆและก็สิ่งที่ต้องขอบคุณพิเศษคือกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติโดยดร.สุปานี คุปตาสาที่ได้สนับสนุนงบประมาณแล้วก็ต่อยอดงบประมาณดังกล่าวสร้างความสุขสร้างเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสครับ
สมาคมกีฬา